ใครคือบาลันอยู่ไหนหันควับเลย <laughs> ไปเร็วไปเร็วมาล้างตาก่อนเร็ว ไปเร็ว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  ไม่ไป <laughs> หมึกไม่ให้ไปเลย มาล้างตาเร็ว ล้างตาเร็ว
ยังเนี่ย ก่อน
ต้องเอายาให้แม่ก่อนล่ะ ต้องเอายาให้แม่ก่อนนะ ไปไหนนะ ไปไหน บาลาน ตามพี่วีไปด้านนู้นนะ ถ้ามีคนเดินไปไปมาๆก็จะชอบเดินตามนะครับก็ชอบเดินตาม ไปเร็ว มาเร็ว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  <laughs>
อาบน้ำแล้วแล้วเล่นผู้ชายอ่ะ
อ๋อแต่เช้าอาบน้ำแล้วใช่ไหม อาบอีกก็ได้นะบาลันบอกอย่างนั้นนะครับ <laughs> so
เจ้าตอนเจ้ามาตอนเปิดมาได้เปียแต่ก็ให้จะโฮสหน้าจะดึงแก้โว้ยว้ายขนาดนั้นอะ
อ่า
ตอนเปียแล้วกำเดียวดูเล่นหน้ามา
อยากเห็นภาพโวยวายอย่างนั้นอีกจังเลยเดี๋ยวให้คุณหมอล้างตาก่อน เดี๋ยวฉีดน้ำให้สักหน่อยก่อนเด็กน้อย
ตอนนี้เราเปียนี่ปกลัวละ
เนาะ
รอบเจ้าที่มันบอกเปียกำเปียเนี่ย
จะเป็นตอนแรกๆแค่นั้นแหละ
ตอนแรกๆตอนตื่นมาที่เขาต้องอาบน้ำแล้วนะตอนนั้นจะเล่นละจะโวยวาย
ครับ ย่อย่อย่องย่องย่อย่อย่องย่องอยู่นะ แต่ตอนนี้คุณหมอจะเข้าไปล้างตานะครับให้กับ หนุ่มบาลันหนุ่มน้อยของเรา บาลัน <laughs> คิดถึงส้มจุกจังใช่ไหม เดี๋ยวเข้าไปดูส้มจุกเหมือนกันนะครับ ผมยังไม่เจอเขาเลยยังไม่เจอเขาเลย
ไปต่อไปกินยาไป ไปกินยายังไม่เท่ไปเฮ้ย ยังไง กินยาเดี๋ยวก่อนไอ้ ไอ้เด้
<laughs>
บอกมัน ต้องอย่างนี้ด้วย
ตอนนี้พี่วีกำลังต้องเด็ดขั้วด้านนั้นนะครับอันนี้เป็นกล้วยพฤหัสเนาะพี่เนาะ ถ้ากล้วยสุกจะเป็นพรุ่งนี้เนาะ
ไปชูบนวงนี้
<laughs> นิดหน่อยเราก็เอานะครับ นี่ พี่วีเด็ดจุกออกเมื่อกี้เป็นเคล็ดลับนะครับแล้วก็ใส่คาถามหาละรวยเข้าไปแล้ว เสกคาถาเข้าไปนะครับ บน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 นี่
อาบน้ำก็เล่นที่สาย
คุณหมอมาล้างตา คุณหมอมาล้างตานะครับ So now Baran is got the treatment is from our doctor, the veterinarian, who come to heal and cleaning up like surround his eye because he's have the problem. So he's maybe use the tiny trunk to scratching on his eye, and also it may be the cause is from like the sand or the bugs. Is many causes that can happen with an elephant. It's like a previous of Sanwan that she used the trunk to scratch, release the itchy. Release the itchy. So right now the mahout, Mr. V, he have to kind of like make a trick to play is with Baran, to play with Baran, give the ripe banana to Baran to make him concentrate, to make him concentrate. And also the chicken, the rooster is come <laughs> to sharing with the ripe banana also. And also for the mom, prevent for the disturb in the process of the healing process. The mahout have to keep one butter of the fresh grass that is served to the elephant that we always show to everyone as a routine. The mahout go to receive the fresh grass and also give it to elephants every day. It's kind of like the daily, daily routine. นะ ยังไม่ได้ไปหาน้องส้มจุกเลยครับนะ ยังไม่ได้ไปหาน้องส้มจุกเลยนะครับ เพราะว่าอะไรนะ เพิ่งไปที่ต่างจังหวัดไปที่บ้านมา กินข้าวกับอะไรวันนี้ ยังไม่ได้กินเหรอ
โต้งครับ
นี่อันนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะเรียบร้อยแล้ว So it's done. The doctor is done with the treatment. With the treatment, give us some of the medicine to clean the Baran eyes. Clean Baran eyes. Now it's done. So he's very like calm. It's very stand still. Like I give a coordinate with the doctor. Give a coordinate with the doctor. See? And the ใบตอง
เอาไม้เคลื่อนตะโกนมาให้นะ
เมื่อกี้นี้
เดี๋ยวโวยวายกันนี่
<laughs>
เอาไม้มาแล้วเอาหัว
เมื่อกี้นี้พี่วีเอาอะไรขว้างไปให้ใบตองนะครับ ปาไปที่ใบตอง ถ้าสมมุติว่าปามาด้านหลัง อันนี้ก็จะกลายเป็นปลาหมึก เนาะแล้วอยู่ทะเล <laughs> ก็จะมีหนวด ถ้าปลามาด้านหลังสวัสดีครับฮัลโหล ถ้ามาปลามาข้างหลังก็จะกลายเป็นปลาหมึกนะครับ มีหนวดทันที
ตกน้อยๆครับตกมาเงินมันอ่ะ ตอนพระเจ้าก็ตกมา
อะไรนะ
ได้ยินบ่หมอ
<laughs> บาลานบาลาน บาลานจะหนาวหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้เหมือนจะมีมือมือหรือว่าลีโอก็ไม่รู้อยู่ด้านนู้น อยู่ด้านใน อยู่ด้านใน เราจะได้เห็นการเย้าแหย่ของเขาทั้งคู่กันหรือเปล่า ไม่แน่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  ใครอยู่นู่นน่ะบาลานไปดูสิ อุ้ย เอาแล้ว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  เอาแล้ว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  เอาแล้ว สู้ไม่ไหวเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ไอ้ยะไอ้ยะดีดี ดีดี ไอ้ยะยะยะ ไปดูที่เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน Let's enjoy playing with his friend. เอาแล้วเอาแล้ว ไอ้ยะ ไอ้ยะเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วดิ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  กลัวเหรอ ไปเร็วแข็งแรงแข็งแรงทำไง ซ้อมตลอดอะ ไปปูนนะปูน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  โอ้เดี๋ยวเปิ้ลเข้าไปหาไปปูนนะไปเร็วแข็งแรงแข็งแรง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะ ดีดี หลังจากได้ฝึกปืนนะครับแข็งแรงแข็งแรงมาเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วโดนแย่งบ้านแล้วนะเอาเร็วแข็งแรงแข็งแรงเร็ว ยังไง หมอบนะครับมือน่าจะหมอบตรงนั้น ไอ้เจ้าไอ้เจ้า เอาละเอาละ โอ้ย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  ไปไหนแล้วมือไปไหนแล้วโอ้โอ้ แล้วไปแล้วไปแล้ว วิ่งไปแล้วนะครับวิ่งไปแล้ว มาเอาหญ้ามากินนี่เร็วจับพุงหน่อย จับพุงหน่อยเร็ว จับพุงหน่อยไม่ได้จับมานานแล้วเนี่ย โอ้โห ก่อนหน่อยเด้อ ก่อนหน่อย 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 โอ้คิดถึงจังเลย อะไร อะไร อะไรอะไร ชอบทำแอ๊บแบ๊วตลอดชอบทำแอ๊บแบ๊วตลอด ชอบทำแอ๊บแบ๊วตลอดไหน ไหนแข็งแรงแข็งแรงได้ก็ แข็งแรง เอ้ยเยอะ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  <laughs> เนี่ย น่ารัก ฮะ
เพื่อนมาเยอะแล้วเนาะ
ครับมีเพื่อนมาเยอะแล้ว จับพุงด้วยจับพุง มานั่งคุยกันเร็วไอ้ยะ โอ้โห โอ้โห เอา เก่งๆหรือเปล่าเก่งๆเร็วเก่งๆเก่งๆเก่งเอาเร็วเอาเร็วนอนก่อน เก่งเก่งเก่งนอนหรือเปล่า นอนเร็วเร็วเร็ว นอนนอนนอน เล่นออนไลน์นะครับเล่นออนไลน์ บาลันครับบาลันมันเคี้ยวแล้วเนี่ย โอ้ยใส่ย่อโอ้โห ไปใส่ย่อแล้วเนี่ย เป็นใส่ย่อแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โหนอนไหม นอนไหม นอนไหม เอ้ย โอ้โห โอ้โห นอนลงเร็วเก่งเก่งเก่ง โอ้ยกแข้งได้เก่งจังเลย He's so cute. He's very nice, very cute. Today he's very cute. Very cute. Shall we sitting and talk together, Baran? Over here, <laughs> please. That is how his posture for sitting. Oh. เร็วนั่งลงคุยกันเร็ว นั่งลงไหม ไอ้ยย วาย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  ไหนพุงขยำเดี๋ยวขยำเผื่อทุกคนด้วย ขยำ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  ขยำขยำขยำ ขยำขยำขยำ นอนลงเลยนอนลงเร็ว โอ้ หน้าฟัดหน้ากัดน่ารักมากเลยครับเนี่ยน้อยๆเนี่ย อุ้ย ยะ แข็งแรงหรือยังวันนี้แข็งแรงหรือยัง ไปเล่นกับมือแข็งแรงมาแล้วเลยเนี่ยฮะ นี่ นะยังกินนมแม่อยู่เลยนะครับน้องบาลันนะ ยังไม่1 ขวบเลยผมยังไม่1 ขวบเลยเนี่ย ดูตา <laughs> จะออกมานะครับเดี๋ยววันนั้นก็ยกไอ้ตรงเนี้ย ยกไอ้ตรงอันที่สองเนี่ย แล้วก็ตกใจตัวเองนะวันนั้น <laughs> ขาหน้าก็มาขาหลังก็มา ขาหน้าก็มาขาหลังก็มา มันเขี้ยวจังเลย ไปเอาหญ้าตรงแม่ก่อนไปไปเอามากินตรงนี้ไป ไปไหมเอาหญ้าตรงแม่นู่นไป อู้อู้ นี่นี่ หลอกล่อนะครับ หลอกล่อไปแล้ว เอาไปจุดเดิมจุดเดิม จุดเดิม นี่ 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 อายะอายะ <laughs> โอ้แข็งแรงจังเลยช้างเนี่ย ดูฟันหน่อย ฟันน้ำนมดูฟันหน่อย ดูฟันหน่อยสิ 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 นอนลงนอนลงโอ้ โห ใครมันตดแตกเนี่ยวัด <laughs> ไม่ต้องหันก้นนะตะกี้เลย นี่ อะไร ไปเร็วเอาแข็งแรงแข็งแรงหน่อย แข็งแรงหน่อยเร็ว นี่ ไปแข็งแรงกับอนุแทนนะครับ ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ โอ้โอ้ดี แข็งแรงอันไหวเอาละเอาละเอาละ แข็งแรงนะครับเด้เลย นอนทับเลย ไปทำอะไรมาอ่ะฮะ เบรกด้วยห้ามลืมเบรกนะโอ้เลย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  ไปแข็งแรงเร็วเจ้า เปลี่ยนที่แข็งแรงใหม่นะครับดิเลย ดิ This is he show how he strength he is. Normally he will push at the stable over here, but for right now, it seems like he gonna digging on the ground. It's so cute, it's so nice. ถอยก่อน ถอยก่อนของคุณอ้อมสุนิสานะครับ คุณแม่ <laughs> ถอยดีกว่า ใบตองเธอไปกินหญ้าตรงนู้นเลย แม่ไปกินหญ้าตรงนู้นไป บ่มี เขาไม่ได้เอาอะไรมาเลยวันนี้